ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ใช้เครื่องสายชิดนะครับ 8 นิ้วนะครับของ Wahl นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อระบบดูดฝุ่นไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่อไว้กับตัวไลคอนนะครับ ตัวนี้เราจะพ่วงกับเครื่องไว้ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับของไลคอนซึ่งประสิทธิภาพ โอเคเลยนะครับ วันนี้เราต้องการไม้ จะไปทำเป็นตัวอย่างไปทดสอบเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเครื่องใส่ชีตก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเข้าเครื่องรีดของ Nototech ตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะไปตัด ไม้เป็นท่อนๆกับโต๊ะเลื่อยตัวนู้นนะครับ Nototech นะครับ ไม้สนเก่าเนี่ยได้มาเนี่ยค่อนข้างบิดเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาเข้าเครื่องใส่ชิปฝั่งหนึ่งให้มัน ได้ระนาบก่อนนะครับ ไม้กระดกค่อนข้างเยอะ เมื่อเราได้ยินเสียงใบมีดมันกระทบกับ ไม้นะครับ ตลอดทั้งแผ่นแล้วนะครับ ก็แสดงว่า ไม้เราด้านนี้ได้ระนาบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาด้านนี้ไปเป็นระนาบเพื่อที่จะไปใส่ เข้าเครื่องรีดไม้ด้านนี้นะครับ แต่ตอนนี้ด้านนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวเราต้องทำด้านนี้อีกทีนะครับ ไม้ท่อนนี้แสดงว่าโก่งเยอะนะครับ เราก็ปรับให้มันกินเยอะขึ้นอีกหน่อยก็ได้ นะครับ ตอนนี้ไม้เราก็ผมก็ได้ไม้ ได้ระนาบสองด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดซอยเป็น ท่อนๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเข้าเครื่องรีดนะครับ อีกสองหน้านะครับ ตอนนี้ด้านนี้เราได้ระนาบแล้วสองอันนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้สนเก่านะครับ ก็ค่อนข้างบิดใช้ได้เลยเหมือนกัน ครับตอนนี้ก็จะมาใช้ ใบเลื่อยนะครับ ตัว Amana 50 ฟันนะครับ กับโต๊ะเลื่อย Nototech นะครับ แล้วก็รางสไลด์ Super Slate ของ Wahl นะครับ เดี๋ยวเราไปตัด cross cut นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการตัด cross cut ของ ใบนี้เป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราได้ระนาบสองอันแล้ว จะมาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ผมตัดหัวไม้ทิ้งก่อน ตัวนี้ผม ไม่ได้ใส่ Liven Knife นะครับ ซึ่งการใช้งานจริงแล้วเนี่ยไม่ควรนะครับ ควรจะใส่ Liven Knife นะครับ แต่ เนื่องจากก็เนี่ยแหละครับเป็นความหลงลืมที่เราทำเป็นไปได้นะครับ Liven Knife ควรจะใส่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ย ไอ้เจ้าไม้ตัวนี้ครับ เศษไม้ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ มันจะตี ใบกระเด็นไปได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมใช้แล้วผมไม่ได้ใส่ Liven Knife นะครับ แต่จริงๆแล้วเราควรจะใส่นะครับ เพื่อเวลาเราซอยไม้เยอะๆแล้วเนี่ยเศษไม้จะได้ถูกดันออกไปนะครับ แต่วันนี้เราต้องการไม้แค่ 3 อันไปใช้นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ ควรจะใส่นะครับ อันนี้บอกไว้อีกทีนะครับ เมื่อวานเราไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยลืมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไม้3อันเนี้ย <coughs> ตอนนี้ไม้3อันเนี้ยผมก็ได้2ระนาบแล้วนะฮะ จะเห็นว่าเราได้2ระนาบแล้ว นะครับ เราต้องการอีก2ระนาบด้านนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้กับเครื่องรีด Nototech นะครับ ทางนู้นอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเครื่อง รีดไม้ของ Nototech นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะรีดไม้3ชิ้นเนี้ย นะครับ อันนี้เราได้หน้าหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเหลืออีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าที่ยังไม่ได้รีดนะครับ อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาหน้านี้มาเข้านะครับ อันนี้ผมก็จะดูว่าอันไหนมันหนาที่สุดก่อน เราจะเอาอันที่หนาที่สุดก่อน เครื่องรีด Nototech ตัวนี้ จริงๆแล้วมันมีโต๊ะ ป้อนเข้ากับ infeed กับ outfeed ให้ด้วยนะฮะ แต่ตัวนี้เนื่องจาก ผมจะเอามาเช็คระนาบมันดู ผมก็เลยเอา infeed กับ outfeed มันออก ตอนนี้ไม้3ชิ้นเนี่ยชิ้นนี้หนาที่สุด ผมก็เลยจะเอาชิ้นนี้รีดก่อนนะครับ อันนี้เราก็ รีดรอบสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า มีตาไม้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เงาสวยตาไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีดด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันก็หา อันที่สูงที่สุดนะครับ ก็เข้าเครื่องก่อน โอเคนะครับ เราก็ได้ไม้พร้อมใช้งานนะครับ สามอันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีตาด้วยนะครับ ทั้งสองด้าน ยังอยู่ครบนะครับตา ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ